ปะเนี่ย โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมขี้เกมมิ่งเอ้ยไม่ใช่อยู่กับผม ice XDggez โอเคก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมทำ PIZZA สุด epic ว้าวโอเค อย่างแรกเขาให้ใส่วันเดือนปีเกิดก่อน เอ้ยเลย ผมเกิดปีเอ้ยยุงเอ้ยยุงไม่เกี่ยว คือพอดียุงมันมา โอเค ปี2009นะครับผมเกิดปี2009 content แล้วก็ new game chapter 1เอาจริงๆเกมนี้ผมก็เคยเล่นไปแล้วซึ่งมันเป็นเกมที่ easy มาก PIZZA เลือกนะ New now open ว้าวโอเค โอ้ shut up โอเค ไม่ต้องฟังผมทำเป็นทำอย่างนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็ชีสพี่หุบปาก ผมทำเป็น ก็เท่านี้เอง แล้วก็ชีส กดสิ แค่นี้แล้วก็เอามาอบจบหลังจากนั้นแล้วก็เอามา กัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดให้ตัดฟึบแบบตัดแบบนี้ปึ๊บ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 แล้วก็เอามาใส่ก่อนจบเตินเติน อันนี้ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แบบนี้จริงๆมันไม่มีเส้นให้หรอก เราต้องมานั่งทำเอง Shut up เอาไป perfect โอ้ยหุบปากเฮ้อ Shut up. Come on, man. ขี้อะไรวะเนี่ย โอเค ผมรู้ว่าผมต้องทำยังไงปึ๊บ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  ก็เป็นการประหยัดงบ ปึ๊บโอเคสำหรับวันนี้ เขาสั่งอะไรบ้างเนี่ย ขี้ ใช่ เอาแค่อันเดียวพอ เมื่อจะปลดล็อก โอเค เสร็จแล้ว จะ ปั๊บ ปึ๊บ แม่ผมนี่มันหล่อเทพจริงๆเลย แม่ใครนี่มันเก่งขนาดนี้ผม โอ้โหเงินก็ให้น้อยน้อย โอ้ หุบปากคือ shut up เออ เขาสั่งอะไร ครับ เจ็บปึ๊บปึ๊บปั๊บ อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปั๊บ เอ้ยรู้แล้ว ปึ๊บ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  รู้ว่าทำไมผมทำอย่างนี้ได้ ก็เพราะว่าผมเก่งไงหล่อเท่ มี achievement อะไรบ้างที่เราปลดล็อกโอ้ไม่ใช่นี่ ผมหมายถึง achievement achievement เอ้ยดู achievement ไม่ได้ ปั๊บ ปิ๊บ ปุ๊บโอเค แม่ผมแบบทำ PIZZA ได้ตั้งแต่เด็กโอ้เอาไป ว้าว this a real pizza real pizza เด็กโคอ่านไม่ออก เปปเปอโรนีโอเคครับ อาจจะ เปลืองตังค์มาก มีงบอยู่โอ้นิดเดียวกระต้อยร่อยมีงบอยู่กระต้อยร่อย โอเคเอาทำแบบนี้ เร็วเขาสั่งโอเคเปปเปอโรนีแค่ ถาดเดียวโอเคเปปเปอโรนีหนึ่งถาดเปปเปอโรนีหนึ่งถาดเปปเปอโรนีหนึ่งถาด โอเคผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ไม่ใช่พูดผิดช่วงนี้ผมจะทำแอนิเมชันควบคู่กับเกมนะ Shut up โอเคหมดเวลาทำกะละทำงานละ มันจะมีอยู่บางวันที่เขาจะให้เป็นจะมีเด็กมาคนนึงอ่ะเขาจะให้เป็นผักเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ ส่วนผสมใหม่มาให้มันเป็น อะไรนะ อะไรสักอย่างอ่ะจำชื่อไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้ อ๋อนักข่าว ไม่ Shopee เหรอไม่ซื้อเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่า จะบ้าตาย โอเค โอ้ จะเป็นลม โอ้แล้วมันจะอะไรกันนะกันหนา ขอร้องขอแค่ทำ ปล่อยผมออกไปเถอะ ผมเกลียด Shopee จะเป็นลม โอ้งั้นท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ตัดคลิปก็แล้วกันเอาแล้วตัดไม่ได้ด้วย fuck โอ้ย สำลักเหลวโห เกลียดโฆษณามันทำร้ายชีวิตผม ไม่ต้องขึ้นมานะ ขอร้องแหละ โอเคในที่สุด เฮ้ย เงิน3 บาท ไม่ใช่3 บาทดิ3 แบงค์ อ๋อ3 บาท พอดี เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมผมเลื่อนไม่นี่ไม่ได้อะ ทำไมผมเลื่อนไม่ได้โอเค อ๋อใช้เป็น โอเคมาพิซซ่ากันเลยเขาสั่งอะไร ชีส PIZZA เหรอ โอเค เดี๋ยวนะชีส PIZZA เขาใส่อะไรบ้างเนี่ย ใช่ มันคือชีส PIZZA อุ้ยแหลกมาก แหลกถึงแหลกที่สุด อ่ะเอาไป บูส ไม่ได้ เร็วขึ้นมานิดนึง อ่ะ เสร็จแล้ว ปั๊บ นี่ไงมันไม่มีแบบมาให้เราแล้ว ตรงนี้อยากใส่ถังขยะนะ ใส่ถังขยะที่มีจบอะ เอาไปนี่ฮะ ฮาวฮูเน่เน่บาบาบา อะไรนะ ฮะ โอเคครับ นี่ไงมันไม่มีแบบมาให้เราแล้ว แล้วความซวยมันก็จะบังเกิด แบบนี้มั้ง ใส่ไม่เป็น มันก็ยังจะยังบูสต์อยู่ โอเค เอา เอาเฮ้ย เอาหาย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ยังถ่ายอยู่ โอ้ ตกใจหมด ก็ว่าหายไปไหน โอ้ ตกใจหมด โอเค โทษทีท่านผู้ชม ฮะ อ๋อ เป็นปโรนี่ ทีนี้กดเปิด ประหยัดงบ โอเค สูตรคนขี้เกียจ คนที่ทำร้าน PIZZA ก็ ถ้าดูคลิปนี้ก็อย่าไปทำตามนะ ถ้าทำแบบนี้คุณโดนแบบบ่นตายแน่นอนอะ ฉบับคนขี้เกียจโดนหักเงินไหมเนี่ย ไม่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  ไม่นะ เออได้ เปปเปโรนี no cheese ภาษาบ้าอะไรเนี่ย What Pepperoni no cheese What The achievement What ซัวแอด pepperoni รับ ว้าชีสแมว แบบนี้ เอาไป เดี๋ยวนะ เขาสั่งเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ตัดแค่สองครั้งพอ โอเค แล้วก็ เสร็จแล้ว หนึ่ง แล้วก็สอง อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ Yeah Epic <laughs> บอกเลยว่า epic มาก <laughs> โอ้ เจ็บคอ พูดยาวทำไม ก็สั่งมาแค่เปปเปอโรนี่ PIZZA ก็จบ โอ้ อ่ะ เสร็จ แค่นั้นแหละ ง่ายดี อ่ะ หมดวันนี้ หมดเวลาละ สำหรับวันที่สอง รู้สึกว่าเวลามันจะจบทุก 9 PM นะครับ PM 2.5 ว้าว Epic เอาไป ฟรี อย่าบ่นนะครับ อย่านะ เอ้า อ๋อ เขาไม่ชีส ฮะ What? อ๋อ เปปเปอโรนี please เอาเปปเปอโรนีใช่ไหม ใช่เด็กคนนี้ป่ะที่มันจะมาให้แบบส่วนผสมแบบนี้เพิ่มอ่ะ แบบไอ้แบบเนี้ย เอ้ย เนี่ย แบบเนี้ย เอ้ย อ่ะ แบบเนี้ย แบบเนี้ย มันจะเอามาให้เพิ่มใช่ไหม ใช่เด็กคนนี้ไหม อาจจะ อย่างนั้นก็ลงถังขยะเลยครับ ไม่ใช่ วี โอเค เออนี่ไง เอ้า ให้แขกตัด เออ อ๋อ แมน หาอะไรซื้อดีกว่า ว้าว นี่มัน Five Nights at Freddy's นี่หว่า ภาคแรก โอ้ ไอเทม โอเค อยู่นี่ เอาซื้อเป็น อันนี้เป็นไส้กรอกโง่ๆ mushroom เหรอ อันนี้ติ๊บบวก3ติ๊บบวก4เราเอาติ๊บบวก4ใช่เดี๋ยวจะซื้อเย้เด็กเด Epic เดี๋ยว คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยเพราะตอนนี้มันก็ดึกอยู่นะ 2 ทุ่ม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ได้ข่าวหุบปากได้แล้ว ก็สำหรับจะมาปรับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนเอ๊ะ เจ้าเดวแคคตัสมาอยู่ตรงนี้แล้วทำไมไปอยู่ตรงนู้น นะครับโอเคบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้บายติดตามกันด้วยนะครับ